สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ เริ่มกันนะคะ จริงๆจะเป็นการทำนายในส่วนของความรักรายไตรมาสนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยาไตรมาสที่สามแล้วนะของปีนี้นะคะ ก็ลองมาดูกันซิว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะเท้าความให้นิดหนึ่งนะคะ ช่วงวันที่สองมิถุนายนที่ดาวศุกร์เนี่ยเขาย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎใช่ไหม หลายๆคนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกความรักเนี่ยจะไปในทิศทางที่แบบแคร์ใส่ใจห่วงใยนะคะ แล้วเหมือนกับเราต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นเป็นครอบครัวกันมาแบบนี้มากกว่า พอถัดมาจากนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ มันจะเป็นการทำให้หลายคนเนี่ยค่ะ รักแบบมีเหตุผล รักแบบใช้ความจริงเข้ามาเกี่ยวข้อง แบบมีเหตุมีผลคิดเยอะๆ ใช้เหตุผลเยอะๆแล้ว ไม่ใช่แบบ emotional แล้วแบบจะมารักกันแบบนี้อย่างเดียวไม่ใช่ ถัดมานะคะ ช่วงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ วันนั้นเนี่ยดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะ หลายคนเนี่ยความรักจะแบบโรแมนติกอะ แล้วก็เป็นความรักที่ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกัน เอาอกเอาใจซึ่งกันและกัน ดาวศุกร์เนี่ยเขากลับเข้ามาสู่บ้านเกิดของเขาเองเนาะ ก็จะทำให้หลายคนค่อนข้างมีเสน่ห์มากขึ้น น่ารักมีคนเข้าหามากขึ้น และสุดท้ายของช่วงก็คือ สิบ กันยายนนะคะ เมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก อ่า ทีเนี้ยความรักความสัมพันธ์ของหลายคนเนี่ยค่อนข้างจะ intense มาก แบบรักมาก เกลียดมาก หึงมาก หรือว่าเป็นลักษณะที่แบบเซ็กซี่แบบ อยู่เฉยๆก็จะมีคนเข้ามามองเข้ามาตามเราเองแบบนี้ก็ว่าได้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะ ต้องเล่าให้ฟังนะคะว่าช่วงนี้นะแจงเนี่ยทำงานหนักมาก มีทั้งสอนโหราศาสตร์ตะวันตก ต้องตื่นมาเนี่ยตอนตีห้ามาสอนนักเรียนที่ไทยเนาะ แล้วก็มีรับดูดวงนะคะ มีทำธุรกิจก็เล็กน้อยๆนะของที่นี่นะ แล้วก็ในระหว่างที่จะสอนเขาเราก็ต้องตั้งใจเรียนก็ต้องหาเรียนด้วย เพราะนั้นแต่ละวันเนี่ยชีวิตจะยุ่งเหยิงแล้วก็แบบเหนื่อยเพลียมากๆเลย แต่ก็มีตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือ วี ทรี ค่ะ วี ทรี ของวาซาโยนะคะ จนต้องบอกว่า คือ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะแจงใช้แล้วดีจริงๆท่านผู้ฟังนะคะ มันเป็น Energy Drink นะคะ ถ้าเหมือนคิดดูแล้วกัน ถ้าแจงไม่ได้ Energy Drink เนี่ย แบบตอนเช้าๆตื่นมาตอนตีห้าเพื่อมานั่งสอนหนังสือเนี่ย กินแต่กาแฟอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ไหว มันก็ไม่ร่าเริง มันก็ส่งพลังงานไปให้กับนักเรียนที่บ้านไม่ทันไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ พอหลังจากที่ได้ชงตัวนี้ดื่มนะ คือแบบทำง่ายมากก็คือฉีกซองนะคะ แล้วก็ชงกับน้ำเปล่าธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ shake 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 แล้วก็ดื่มกินนะคะ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆด้วย แต่ว่าใส่เป็นแก้วแบบนี้มานะคะ ผสมน้ำแข็งแล้วก็ดื่มนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนผสมเด็ดๆของเขานะคะ ก็จะมีเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณดื่มง่ายแน่นอนนะคะ คุณดื่มรสชาติดีแน่นอนนะ แล้วก็จะมีตัวชาเขียวนะคะ ที่แจงรู้สึกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการ burn นะคะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นรสกีวีสตรอเบอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นถามเรื่องการดื่มเนี่ยดื่มง่าย แล้วส่วนตัวที่ใช้อ่ะคือ ใช้แล้วมันตื่นอ่ะตัวเอง มันกระตือรือร้นในการที่จะทำส่งพลังงานดีๆ บวกๆให้กับนักเรียนแล้วไปถึงการทำวิดีโอดีๆออกมาให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดตามข้อมูลใต้คลิปได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ วี ทรี นะคะของ แบรนด์ วาซาโยนะจ๊ะ เผื่อว่าใครสนใจอยากกระปรี้กระเป๋าอย่างแจงค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงาน ผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้ก็จะมาในส่วนของคลิปความรักของชาว พฤษภาคมพฤษภนะคะ ชาวพฤษภนะคะ ในช่วงเดือน กรกฎาคมสิงหากันยายนนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นไตรมาสที่สามแล้วกำลังจะ สิ้นปีแล้วอีกแล้วนะเออนะนี่ก็เร็วเหมือนกันนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าความรักของชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ เท้าความนะคะ ตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนนะคะ ตรงนั้นเนี่ยดาวศุกร์เขาจะย้ายเข้าสู่เรือนที่สามของคุณก็คือถ้ามีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ ไปมันปิดประเทศไปไม่ได้ ก็อาจจะเป็นการเดินทางต่างจังหวัด หรือการได้เรียนได้สอนพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติเนี่ยค่ะ เขานำพามาซึ่งความรักให้กับคุณได้นะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะ ช่วงวันที่ สิบ มิถุนายนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นใช้คำว่า New Moon Annular Solar Eclipse เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในเรือนที่สองของคุณก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักนะคะ ตอนนั้นมีโอกาสมีคนเข้ามาแบบปุบปับเลย อยู่ๆก็เข้ามา แล้วเหมือนกับตัวคุณน่ะพฤษภทั้งหลายจะหันมารักตัวเองมากขึ้น รู้ว่าคุณน่ะคู่ควร คุณค่าที่คุณคู่ควร คุณน่ะควรจะได้คนที่ดีเหมาะสมรักคุณจริงจังนะคะ จังหวะนั้นจะเห็นได้ว่ามียูเรนัสมีดาวศุกร์ทำมุมถึงกันนะคะ แล้วเข้ามาเนี่ยเหมือนกับมีโอกาสมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะ ก็ลองดูซิมีโอกาสนะคะ มีโอกาสเข้ามาบ้างหรือเปล่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่บอกไปข้างต้น โอเค ทีนี้ในส่วนของ ดาว อ่า โอเค วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ก็วันนั้นเนี่ยจะมีเป็น New Moon นะคะ ขอโทษเป็น Full Moon เกิดขึ้นในราศีมังกรนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องความรักเนี่ยค่ะ คุณเองนะมีโอกาสที่จะใช้คำว่าเจอความรักที่มันหวานมาก โรแมนติกเพ้อฝันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ว่าด้วยความสัมพันธ์เนี่ย บางคนอาจจะมีการโชว์ตัว มีโอกาสแบบ เอ้ย คนนี้เป็นแฟนแบบไปแนะนำให้คนที่บ้านได้รู้จักก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ทีเนี้ยเนื่องจากของคุณเนาะ ต้องบอกว่า ปัตตานิเนี่ย ควรที่จะดูเป็น พิจิกใช่ไหมคู่ปัตตนิคู่ตรงข้ามเป็นพิจิกนะคะ เวลาเราตามดู หนึ่ง ดูพลูโตก่อน สอง ตามไปดูดาวอังคารดาวเจ้าเรือนเดิมนะคะพลูโตเนี่ยมันเดินช้านาน แล้วก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้น ถ้าไม่ทำมุมแบบกุมจริงๆนะคะ แต่จะเห็นได้ว่าอังคารเนี่ยมันมาลอยอยู่ในเรือนที่ สี่ ของคุณในเรื่องของครอบครัว ก็หลายคนอาจต้องระวังเรื่องการทะเลาะกับคนในครอบครัวได้ บางคนอาจจะพาไปโชว์ตัว เอ๊ะ คนนี้นะคะ แฟนนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยจะเห็นได้ว่ามันมีมุมที่แบบทำมุมรุนแรงถึงกันอยู่เนาะ ก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่า เฮ้ย บางทีอาจจะพ่อไม่ปลื้มอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เหมือนกัน ก็ต้องคุยกันประนีประนอมยอมความนิดนึงเนาะ คุยกันดีๆนิดนึง ถัดมานะคะ เนปจูนเดินถอยหลัง เนปจูนเขาเดินถอยหลัง แล้วเขาอยู่ในเรือนที่ สิบเอ็ด ของคุณนะคะ นิยามความรักช่วงเวลานั้นน่ะ คุณจะเห็นความจริงที่มันมากขึ้น จะรู้สึกได้ว่า อ๋อ โอเค เอ่อ ใช้คำว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น อ่ะ โอเค สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณจะเห็นจากความเป็นจริง ไม่แบบจินตนาการเพ้อฝันเหมือนครั้งก่อนๆที่เคยเป็นมานะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ถัดมาอีกนะคะ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ซึ่งเป็นเรือนที่สี่ของคุณเอง ก็ในเรื่องความรักเนี่ย มีโอกาสแบบ คือเข้าใจว่า เป็นการ ทำกิจกรรมกับคนในครอบครัวมากขึ้น ถ้าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็น่าจะ
When you get really scared
ใช้คำว่าดูแลกันหันมาไกล่เกลี่ยหันมายอมขัดยอมกัน แล้วก็เหมือนปรองดองกันได้นะคะ ตรงนี้นะ ถัดมานะคะ เก้า มิถุนายนนะคะ ก็นิวมูนเกิดขึ้นในราศี
You see that communication skill
อืม อืม เมื่อกี้แจงก๊อปปี้เหรอเนี่ย ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่า โอเค ไม่เป็นไร เก้า มิถุนายนนะคะ เกิด นิวมูน เกิดขึ้นในราศีกรกฎ ซึ่งก็เป็นเดือนที่สามของคุณเองนะคะ จังหวะนั้นจะเห็นได้ว่าแบบมันเซ็กซี่มาก เซ็กแอพพิลสูงมากๆเลยนะ แรงดึงดูดสูงมากๆเลย มันมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างจะเยอะอะ แต่ว่ามุมมันยังเป็นมุม T-square อยู่เนาะ เพราะนั้นน่ะ ก็ยังต้องเฝ้าระวัง เหมือนเราจะหลงคนนี้มาก แต่บางทีเนี่ยเหมือน
Well, it's it's just a lot of
โอเคพยายามจะพาเข้าบ้านแต่พอพาไปทำกิจกรรมแล้วเนี่ย
noise, right? And it's it's hard to even create.
มันมีเหตุแบบขัดแย้งกัน ได้ง่ายก็ต้อง
What do you what do you want from your dad right now?
ระวังนิด นึง
Like, for example, what do you
ถ้าถามจังหวะนั้น ความสัมพันธ์เหมือนกับมามาไปไปแบบนี้ก็ได้นะคะ คุยยาวๆนิดนึงเนาะ ใจเย็นๆนิดนึงคุยกันดีๆนิดนึงนะคะ
Yeah, is there anything you like to get doing and create desire?
ถัดมายี่สิบเอ็ดมิถุนายนก็ เอาขอโทษ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีกัน
Yeah. You could practice with your dad because it's easier than your mom right now.
ซึ่ง ก็เป็นเรือนที่ ห้าของคุณ มีโอกาสนะคะ ในเรื่องของมีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะ มีแบบเหมือนคนเข้ามาจีบอะ แต่ว่าที เนี้ย
I don't know, it doesn't matter.
มันเป็น love affair เกิดขึ้นอะในเรือนนี้เพราะฉะนั้นถ้าจังจะให้ระวังก็
How do you feel about it? See?
ต้อง
How, how do you feel?
เอ่อ เรื่องของถ้าเราอาจจะมีคนที่คบอยู่หรือคู่ ของเราเนี่ยเขาอาจจะมี
How do you feel about taking you to tennis for a week like a
ใครเข้ามาเพิ่ม เติมได้ ก็ต้องเป็นอะไร
kid?
ที่ต้องระวังเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะคะ
And you say, what's my
ถัดมานะคะ วันที่ ยี่สิบสาม
You can pick up one.
กรกฎาคมฟูลมูนเกิดขึ้นในเรือนที่ สิบ นะคะ
We could play upright.
ก็ต้องบอกว่า
But but you want to
ณ เวลานั้นนะคะ คุณจะค่อนข้างชัดเจน
both that. And then
ในเรื่องของการออกสื่อหรือแม้แต่เรื่องครอบครัวของตัวคุณเองว่าจะเอายัง
like it's a girl bonding right? And it also would would
ไงนะ แล้วมันจะเป็นภาวะที่
if he had the possibility of playing it, he would want
หลายคนนะมีคนเข้าหาเข้าจีบเนี่ยมากกว่าหนึ่งคนได้ ก็ลองสังเกตตัวเอง
right? So there's there are two ways of going about delegating
ดู พ ฤหัสมันมาเล็งด้วยนะคะ กระจุกนี้เนาะ ทั้ง
One is we
อังคารเจ้าเรือน เดิม แล้วก็
really down and tantrums,
ดาวศุกร์ด้วย เป็นลักษณะที่แบบเออ
right?
ก็มี เสน่ห์ฮอตมาก
And the other is we communicate with integrity and
มีคน เข้าหาเยอะมาก เขามาจากไหน คนนี้อาจจะเป็นคนที่
And then
เหมือนเห็น แล้วคุ้นเคย
the third way is sort of delegation, right?
เจอแล้วแบบ
Where we realize that, you know, in mom's case, that she's got trauma.
ถูกใจ มากๆ แล้วรู้สึกถึงการที่แบบเหมือน ผูกพันตามกันมา จะใช้ว่าเป็นคู่กรรมสักอย่างหนึ่ง ก็ได้ นะเข้ามานะ
You know, she had a series of events that triggered her.
ถัดมานะ คะ
Her behavior at class is incredibly anxious and terrified,
วันที่ แปดสิงหาคมนะคะ ก็จะมี เรียกว่า เป็นนิวมูนเกิดขึ้นในราศีสิงห์
Waking is late, feels uncomfortable, and so on.
ซึ่งก็เรือน ครอบครัวอีกแล้ว
And so
มีการ ได้เริ่มต้นใหม่ๆ
instead of screaming and yelling, we can actually communicate.
ความรักความสัมพันธ์ เริ่มต้น
We can go,
ครอบครัวใหม่ นะคะได้
hey, Mom, you know,
เจอใครใหม่ๆเข้ามานะคะ
I, it, it seems like I know I was teaching this before a series of events like this.
หรือว่าการแต่งงานแบบนี้เกิดขึ้น ก็ได้เหมือน กัน ถัดมา สิบหก สิงหาคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะ
Seems like you're really panicking
ซึ่งก็เป็นเรือน ที่
and I know you want to like
หก ของคุณเองนะคะ ก็ มีโอกาสที่จะ
play and do all this other stuff, but I also want to take you to tennis sometime.
ใช้คำว่า ความรักได้ มาเจอจากกัน จาก
So how do we find a
การพาตัวเองไปออกกำลังกาย หรือว่าเรื่อง การที่คุณทำเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันของคุณน่ะ ออกจากบ้านไปทำงานกลับมา
Well, and when when you try it,
ทุกวันทุกวันเนี่ย เจอลูกน้อง บริวารเจอคนที่ทำงานแบบนี้
Shreya, you want to try it fourteen thousand times.
ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถัดมาวันที่ ยี่สิบสอง
Because once is not enough.
สิงหาคมก็ มีฟูลมูนเกิดขึ้นเนาะ
And then the other thing that, that is important to keep
ในราศี กุมซึ่งเป็นเรือนที่ สิบของคุณก็เวลาที่เรือนที่สิบ
now is
เนี่ยถ้าสมมติว่า
if you've yelled at her a bunch, then she doesn't listen.
จะ ให้เกี่ยวข้องกับความรักอะค่ะ มันจะเกี่ยวข้องกับการที่ ใช้คำว่าเหมือนการทำ อะไรที่เป็น
So in other words, it's gonna take time to build the trust you have,
เป็นที่ประจักษ์ที่ คนรู้จักเห็น กัน
tennis start to open up.
เช่นการแต่งงานได้ไหมแต่งงานได้ เพราะว่ามันเป็นการพาออกสื่อนึกไหมหรือว่าคนคนนี้แฟนคนนี้เราพาออกสื่อ แล้วเนี่ยก็ได้เหมือนกัน
But what happens in your world is everybody benefits from you becoming a better communicator.
วันนั้นจริงเป็นวันที่ดี นะ เป็นวันที่ดีนะ เพราะว่ามันเป็นวันแบบมีตรีโกณเกิดขึ้นเนาะ แต่จะเห็นได้ว่าดาวความรักของคุณ นะตรงนี้
And now if we if we take this to tennis,
คือมันจะมีความจริงจัง แต่ทีเนี้ย
what do we have? Future coaches to deal with,
เนปจูนอ่ะเหมือนกับ เรื่องจริงบางอย่าง มันทำให้คุณเอง
future teammates to deal with who play D one tennis,
รับ ไม่ค่อยได้ อะ นะคะ ในความสัมพันธ์อาจจะมาจากเรื่องเพื่อนฝูง
right?
connection ก็ได้ทำให้คุณรู้สึกว่า
Relationships everywhere.
เออคนนี้ฉันจะเอายังไงดีเนี่ย ฉันก็จริงจังกับเขานะ แต่ว่ามันมีเรื่องจริงบางเรื่องที่ทำให้คุณได้รู้แล้วคุณรู้สึกว่า
Support, right? People are really good communicators have more support.
เออ ฉันอาจจะไม่ได้ไปต่อ
Well,
เพราะว่าเรื่อง จริงเรื่องนี้ก็ได้
if you want to have any kind of career
เหมือนกันนะคะ ถัดมานะ คะหกกันยายน
in tennis or anywhere,
ก็จะมี
you want to build a team.
นิวมูนเกิดขึ้นในราศีกัน ซึ่งเป็นเรือนที่ห้า ของคุณก็คือในเรื่องความรัก
But frankly, if you want to have a successful life, you want to build a team.
นี่แหละ จีบกันแบบหนุ่มสาว ก็มีโอกาสโรแมนติก มีโอกาสมีคน ใหม่ๆเข้า
And what does that mean?
มาจีบได้อีกนะคะ
That means if you're a better communicator, you're gonna have a better team
ลองดูนะ เอ่อ มันมีโอกาสได้เริ่มต้นนะคะ มีเข้ามาอยู่แล้วล่ะ จังหวะนั้นถ้าผ่าน ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้คือได้ปรับความเข้าใจกันแล้วนะ
and more support and understanding.
เพราะว่า
So again, anybody can be critical and judgmental strengthen character if you understand.
จะเห็นได้ว่าเนี่ย พลูโตอังคารยูเรนัสทำที่ดีถึง ในเรื่องของดาวคู่ของคุณเลย เพราะนั้นเข้าใจว่าหลายคนน่าจะเป็นจังหวะที่แบบความสัมพันธ์คุยกันเข้าใจละ แล้วก็มันผูกพันกันมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะ รู้สึกตามกันมา รู้สึกได้ถึงการที่แบบคนนี้แหละมันผูกพันอ่ะ
Yeah, but also, like, let's find
มันเหมือนเป็นคนที่ อดีตชาติตามกัน
what we appreciate about mom, even if, if it's not as much as
มานะคำนี้นะ หรือ ว่าถัดมาวัน ที่ยี่สิบ กันยายนก็
before.
เป็นช่วงเวลาที่มีฟูลมูนเกิดขึ้นในเรือนที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็คือ connection เพื่อนฝูงแบบนี้มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น
Well,
แต่ว่าช่วง นั้นเนี่ยจริงๆคุณ
if she's in this much pain and she doesn't have everything that she used to do, that means that
โอเคนะเพราะว่า ใช้คำว่า เอ่อ เหมือนมุมในเรื่องความรักคุณนะคะแจงเข้าใจว่าคุณน่าจะกรองคนออกไป
there's a lot more using emotional because,
อะไรที่ไม่ใช่ ก็จะ
yeah, because some people when they go through
เปลี่ยนแปลง และคนที่ ไม่ใช่ก็จะแบบเอาออกเอาออกคัดออกแต่ความสัมพันธ์คุณเองเนี่ยน่าจะ
they, they break down.
จริงจัง
They break down completely.
แล้วรู้สึกผูกพัน รู้สึกลึกซึ้ง
I've seen that in
ตัดกันไม่ค่อยขาดแบบนี้ก็ได้ ถามว่าศุกร์เนี่ย
I mean, look at Naomi Osaka,
มันเป็นดาวเรื่องความรักจริงอยู่ในเรือนคุณเอง คือมีเสน่ห์ มีคนเข้า มา แต่ฉันเข้าใจว่าคุณน่าจะกรองคนที่เข้ามาแบบนี้มากกว่าแล้วนะว่าจะยังไงจะคบไหมหรือไม่คบแบบ
She has a lot of emotional
นี้นะคะ
You know, you would never say Osaka
ค่อน ข้างจะชัด เหมือนกัน ก็ประมาณนี้
that
ถ้ามอง ในสามเดือนที่จะถึงถัดจากนี้ก็เข้าใจว่า
twenty-three years old or whatever she has is sick. I think she's
น่าจะเป็นการ
got some emotional issues going on.
การได้เปิดใจอ่ะ การได้ลองคุย
And she's got some fear.
แล้วก็เป็นช่วงเลือกไปปลายไตรมาสเข้าใจว่าน่าจะดีขึ้น เพราะว่าจริงๆถ้าตามดูเนี่ยค่ะ ตามดูดาวศุกร์ความรักก็จริง แต่ว่าถ้าเป็นในดาวปัตตานีของคู่ครองของคุณก็คือ
I really not
เป็น
understanding people are
อังคารหรือพลูโตก็จะชัดมากกว่าเนาะ ตรงนี้
And when you have a lot of
ติดค่ะ ไพ่ติดค่ะ
anxiety,
โอเค
a lot of anxiety,
เดี๋ยวขอดู
the last thing you want
ในส่วนของความรักในช่วง
is Naomi Is a great example of that.
สามเดือนถัดจากนี้นะ คะ
You know,
ไพ่ค่อนข้างจะใหญ่นะ
is to be around people that are critical and judgmental, and that's what the media is. They are. They're just, most media people suck. I, I watch it all the time. I watch the asses
ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
and they're so insensitive.
Awakening ก็เป็นการตื่นเนาะ การปลุกให้ตื่น
Right? And they and they got
การ ต้องตื่นนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ
biggest twenty percent for loss of asking
เอ่อ บางครั้งเนี่ย
feel. I always say anytime I ask somebody
คือการที่เรา มองต่างมุมมองอะไรมันแปลกออกไปเนี่ยก็น่าจะดีกับเราเหมือน
how do they feel,
กัน
I always I always say,
มี โอกาสมีคน ใหม่ๆเข้ามาแหละ
I show you
ช่วงเวลานี้เนาะ จริงๆ Full Moon New Moon เกิดขึ้นในเรื่องครอบครัวนะคะ
That's how I really
แล้วก็มีจังหวะเกิดขึ้นใน เรื่องความรักด้วย
I wish people would actually, you know,
เข้าใจว่ามีคนเข้าหาเข้าจีบคุณอย่างแน่นอนอยู่แล้ว
add anything vomiting, you know what I mean? Because it's just the truth.
ยืนหยัดเพื่อตัวเองนะคะ สู้เผชิญหน้า แล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ พฤษภทั้ง หลาย
So again, this is gonna be a lot of personal growth work for you, but
มันมีการ เดินออกทางออกมาจากสิ่งที่ตัวเอง แบบ
I can't think of anything
เศร้าเสียใจนะคะ The end of challenging times ก็คือเป็น ลักษณะที่แบบ
and, and I'm adding this to your
เฮ้ย จบแล้วซึ่งความ ท้าทายในชีวิตนะคะ
skill set.
ปัญหาอุปสรรคต่างๆ
The ability to be super patient
เดี๋ยวคุณจะได้เจอคนที่ดีๆ คนที่ใช่แน่นอนนะคะ
noticing the tendency to get
ได้ไพ่ The Lovers ด้วย ก็มีคนเข้ามาค่ะ
reactive, or critical, judgmental.
มีโอกาสมีคน เข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำนะ
Just kinda like noticing the, the tendency to
คะ ตรงจังหวะนี้
want to get
นะ แล้วก็
a little like impatient,
The Chariot นะคะ
it takes a while to heal
ถ้าคนนั้น ไม่ใช่แบบต่างชาติต่างภาษา
things,
หรือว่าเป็นนักรบอะไรพวกนี้มานะ คือคุณจะได้เจอคนที่โด่งดัง
right? 'Cause those spin shots, you know, the people are really good with those,
public public recognition ก็คือแบบเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้เหมือนกัน
you know, the, the, the spin and right? Like, you have to be so patient.
แล้วก็ เอ่อมันมีโอกาสที่ดีมากๆเข้ามาในชีวิตนะตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะที่แบบเฮ้ยลองดู
Right? It's insane
มีโอกาสได้เริ่มต้นคนที่คุณเห็นแล้ว
how much patience it takes
ชอบถูกใจ
those,
นะคะ ที่ผ่านมาอาจจะอกหักเสียใจหรือว่าต้องปล่อย
those heavy slices,
ไปกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีนะก็ต้องก็ต้องปล่อยก็ต้องจบนะ
or even the heavy kick serves, right?
คะ
Just takes a ton of patience.
อ่ะคนเก่าวนกลับมาไหมมีโอกาสวนกลับมานะคะ ห
Cool.
รือว่าถ้าคนที่เจอเนี่ยมันอาจจะเป็นคน ที่
All right, what else today?
เคยคุยกันมาก่อน
What else?
ผูกพันกันมาก่อนตามกันมาแบบนี้ก็ได้
Do you wanna get back to working together again?
เหมือนกันนะคะ
You wanna do this
ไพ่จบนะคะได้เป็นไพ่สามเหรียญนะคะเป็นการ
again? All right, perfect. What's a good time for you next week?
พูดคุยศึกษาดูใจคุณคุยกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งแบบตัดพ้อหรือว่าอย่าหายไปไม่ใช่นะคุยคุยศึกษากันไปนะคะ จริงๆไตรมาสนี้เป็นลักษณะที่แจ้งว่า มีโอกาสได้คุยอ่ะ
Okay, what about like, what about like
มีคนเข้าหาคุณอ่ะมากอ่ะ
Thursdays at like
เพียงแต่คุณเองอ่ะนะ ต้องแบบ
four or five? Is that
ตัดจบสิ่งที่เป็นจังหวะที่
okay? Perfect. Um, so I thought today's
ใช้คำว่า
Tuesday, so
ทำให้เรา เหมือนหยุดรั้งตัวเองอยู่อะนะ
Thursday three. I mean,
คะ
if you want, as you're in matches, you can text me wherever we are I want to see you interact.
ความสัมพันธ์เนื่องจากยูเรนัสมันก็เล็งศุกร์อะเนาะ
It's up to you, but
เล็งมาในช่วงไตรมาส นี้
I think it's fun.
ความสัมพันธ์จะไปไปมามาก็ยังจะมีอยู่อะนะคะ
Learn,
ตรงนี้นะใจเย็นๆ
go hop
ก็ถ้าใช่ก็คือ
go
คือจะเวลาที่ดาวอะไรไปเกี่ยวข้องกับยูเรนัสเนาะจึงจะมองว่าเหมือนเราจะไม่สามารถที่จะคาดหวังคาดการได้ยาวนานขนาดนั้นอะเพราะนั้นก็
hop help
โอเค รู้ว่ามีแต่ว่าอย่าแบบไปใจจดใจจ่อสิ่งนั้นให้มันมากเกินไป เนาะนะคะ
All right, Sam. Well, there we go.
<laughs> พูดผิดอีก อ่า ตรงนี้
All right, I will uh, do better next time.
อ่า เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ พุธเดินนำหน้าแจงน่าจะแบบสื่อสารได้ดีขึ้นมากกว่านี้นิดนึง ก็ถ้าถามในเรื่องของคนโสดๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นไพ่ lovers อ่า โอเค มันก็พ้องกันนะ มีโอกาสมีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามา
All right. Well,
เข้าใจว่ามาให้คุณเลือกเลยด้วยซ้ำนะคะ
let's uh,
อาจ จะมีคนรักเกิดขึ้นได้นะคะตรงนี้
let's let's get interactive. Be fascinating.
คนที่มีคู่นะคะ ตรงนี้ได้เป็นไพ่
All right.
thoughts
Talk to you.
อาจจะมีการคิดถึงกันหรือมีความคิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะใช่ไม่ใช่จะไปต่อไม่ไปต่อประมาณนี้นะ คนที่แต่งงานแล้วนะคะ ได้เป็นไพ่ change ก็คือต้องเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ครั้งนี้แล้วค่ะ มันจะต้องไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วอีกต่อไปนะคะ จบเปลี่ยนนะคะ ชายรักชายนะคะ ตรงนี้ได้เป็นไพ่ poetry คือไพ่สำรับใหม่เนาะ ตรงนี้ต้องบอกว่า แล้วเขาสร้างวาดได้แบบดูลำบากจริงๆอะ่ะ ก็จะมองว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้ ถ้าเป็นไปได้อาจจะแบบปล่อยอยู่กับตัวเองอยู่กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยก่อนก็ได้ค่ะ เพราะมันมีความเศร้าความเหงาเกิดขึ้น หญิงรักหญิงนะคะ ได้เป็นไพ่ High Honor เนาะ ก็ต้องแบบรักเกียรติรักศักดิ์ศรีเราเอง เราต้องแบบ ถ้าเราไม่ผิดเราไม่ต้องไปง้อนะ เออ อยู่เฉยๆไป หรือไม่คนที่เข้ามาอาจจะเป็นพวกในส่วนของทหารตำรวจก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะคะ ตรงนี้ได้เป็นไพ่ Family Room อาจจะต้องจับเข่าคุยกัน เข้ามาคุยกันนะคะ มันจะมีความซับซ้อนที่มาจากคนในครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง อถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ถามว่าคนเก่าๆเนี่ยจะกลับมาไหมนะคะน่าจะไม่มานะคะ คนเก่าตอนนี้นะ ในสุดท้ายแล้วกลับมาคุยกันจริงนะ กลับมาคุยในอดีตนะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะก็คงไม่ได้คบอะเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์เฉยๆนะ เพราะว่ามันเป็นตัดจบค่อนข้างจะชัด แล้วก็ถ้าถามว่าแล้วในไตรมาสนี้เนี่ยความรักที่มีปัญหาอยู่จะเป็นยังไงบ้าง Marriage ก็น่าจะเป็นการเคลียร์กันเข้าใจกันแต่งงานเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ลองดูนะ เดี๋ยวจังขอเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งให้นะว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงถัดจากนี้นะคะ ก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ แสดงออกในเรื่องความรักนิดนึงนะคะ อาจจะมีเรื่องเด็กเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ และเป็นไพ่ที่เข้ามาเร็วๆนี้ล่ะค่ะที่จะถึงนะ แล้วก็จะเป็นการให้อภัยแล้วก็การเรียนรู้นะคะ จากสิ่งที่ผิดพลาดในอดีต และไพ่จบคือการเงินแล้วก็อาชีพเนี่ยมีผลกับความรักในครั้งนี้ค่อนข้างจะเยอะเนาะ ก็ลองดูนะคะ ตรงนี้โอเคอะไรไม่ดีก็คือทิ้งเอาไว้เนาะ ถ้าสมมติว่ารับแต่สิ่งที่มันดีๆ พลังงานบวกไปนะคะ ก็ชอบไม่ชอบเป็นไงฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้แจงได้นะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ